ดูไบลูประบบขนส่งในอุโมงค์ใต้มหานครดูไบ บริษัท TheBoringCompany ของอีลอน มัสก์ประกาศการสร้างอุโมงค์ใต้ดินดูไบลูปซึ่งจะมีสถานี 11 แห่งครอบคลุมศูนย์กลางหลักของดูไบ โครงการในเฟสแรกนี้จะมีความยาว 17 กิโลเมตร และสามารถขนส่งผู้โดยสารได้มากกว่า 20,000 คนต่อชั่วโมง โดยมีแผนจะขยายเพื่อรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 100,000 คนในอนาคต เป้าหมายของดูไบลูปคือการลดเวลาการเดินทางภายในดูไบลงเหลือเพียงไม่กี่นาที โดยรถจะสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 100 ไมล์ต่อชั่วโมง สำหรับระบบขนส่งของบริษัท TheBoringCompany คือการสร้างอุโมงค์ใต้ดินเพื่อลดการจราจรบนผิวถนน โดยใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งในท่อพิเศษด้วยความเร็วสูง เช่นเทสลาที่ดัดแปลงมาเป็นรถขนส่งผู้โดยสาร ช่วยให้การเดินทางรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก่อนหน้านี้บริษัทได้ก่อสร้างอุโมงค์สำเร็จในเมืองลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา และเปิดให้บริการมาระยะหนึ่งแล้ว การพัฒนาดูไบลูปถือเป็นก้าวต่อไป ที่ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งภายในเมือง แต่ยังสอดคล้องกับกลยุทธ์พลังงานสะอาดดูไบปี 2050 อย่างไรก็ตาม บริษัท TheBoringCompany ยังไม่มีการประกาศวันเริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการ